สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันที่ช่อง SARABURI1channel ในเทปพิเศษที่เราจัดทำขึ้นมาใหม่ ในรายการเลาะรั้วโรงเรียน โดยทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต1จัดรายการนี้ขึ้นมาใหม่เป็นพิเศษโดยเฉพาะครับ เป็นการนำเสนอคลิปวิดีโอจากทางโรงเรียนที่ส่งมา เพื่อที่จะได้นำเสนอผลงานของทุกโรงเรียนให้ครอบคลุมในการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning หรือคลิปวิดีโอสาระน่ารู้ดีๆ ที่ทางโรงเรียนได้จัดทำขึ้นมา ทางเราจะนำมาเสนอให้ครบถ้วนครอบคลุมทุกโรงเรียนเลยครับ โดยจะเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ และสามารถติดตามรับชมคลิปวิดีโอจากทางโรงเรียนในสังกัดของเราได้ ในทุกวันจันทร์และวันศุกร์ในรายการเลาะรั้วโรงเรียน เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป มารอลุ้นกันได้นะครับ ว่าจะได้รับชมคลิปวิดีโอจากทางโรงเรียนใดกันบ้างในแต่ละวัน ที่สำคัญมีข่าวมาแจ้งทุกโรงเรียนครับ โรงเรียนใดที่มียอดการรับชมหรือยอดวิวมากที่สุดในแต่ละเดือน ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต1จะมีรางวัลให้กับโรงเรียนนั้นด้วยครับ โดยจะมีการมอบรางวัลให้กับโรงเรียนที่ได้รับรางวัลในวันประชุมผู้บริหารสถานศึกษาของทุกเดือน ยังไงช่วยกันรับชม กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้เรามีคลิปวิดีโอ การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ของโรงเรียนวัดหนองคนทีพลานุกูล กิจกรรมการทำสบู่เหลวล้างมือสูตรมะกรูด เชิญรับชมได้เลยครับ
ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 ที่ผ่านมา เกิดการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วไปทั่วโลก ทำให้มนุษย์ติดเชื้อเป็นจำนวนมาก มนุษย์จึงตระหนักและเห็นความสำคัญของการป้องกันโรคระบาดนี้มากยิ่งขึ้น ทุกคนเริ่มรักษาสุขอนามัยของตนเอง รักษาความสะอาดของร่างกาย และภาชนะต่างๆใกล้ตัว ในช่วงสถานการณ์นี้ โรงเรียนได้จัดทำแผนเผชิญเหตุ เพื่อรองรับการเปิดภาคเรียนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด โดยรักษามาตรการในการป้องกันไวรัสโควิดอย่างเคร่งครัด ตาม 6 มาตรการหลัก 6 มาตรการเสริม และ 7 มาตรการเข้มข้น การรักษาสุขอนามัยของร่างกาย โดยวิถีใหม่โดยการสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้าน เว้นระยะห่าง ล้างมือทุกครั้งก่อนและหลังทำกิจกรรมต่างๆ อาบน้ำสระผมทันทีหลังกลับถึงบ้าน ล้างจานให้สะอาดหลังจากรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อย ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ทุกคนเห็นความสำคัญของการป้องกันและรักษาความสะอาด ล้างมือทุกครั้งก่อนและหลังรับประทานอาหารหรือทำกิจกรรมต่างๆ นักเรียนจึงคิดว่า หากเราสามารถทำผลิตภัณฑ์สบู่ขึ้นมาใช้เองได้ จะเป็นการประหยัดค่าใช้จ่าย และสามารถนำไปต่อยอดเป็นอาชีพเสริมได้ในอนาคต
สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนโรงเรียนวัดหนองมนทีพลานุกูล ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่5/2
หนูชื่อเด็กหญิงเบญญาภา พันอูค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงณัฐกิตตาบุญประสบค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสิรินธร นำเจริญค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนของสี่สหาย วันนี้พวกเราจะมาทำสบู่เหลวล้างมือสูตรมะกรูดกันค่ะ ส่วนผสมในการทำสบู่เหลวล้างมือสูตรมะกรูดมีดังนี้ค่ะ 1. น้ำมะกรูด 1.6 ลิตรค่ะ 2. หัวน้ำยา 350 กรัมค่ะ 3. กรดมะนาว 40 กรัมค่ะ 4. ผงข้น 170 กรัมค่ะ 5. สีค่ะ 6. หัวน้ำหอมค่ะ อุปกรณ์ในการทำสบู่เหลวล้างมือสูตรมะกรูดมีดังนี้ค่ะ 1. ภาชนะสำหรับผสมค่ะ 2. ไม้พายค่ะ 3. ภาชนะสำหรับตวงค่ะ 4. ภาชนะสำหรับบรรจุค่ะ
ขั้นตอนแรกค่ะ ให้นำหัวน้ำยาเทลงไปในภาชนะค่ะ หลังจากนั้นให้เท น้ำมะกรูดเข้มข้นลงไปในภาชนะค่ะ แล้วคนให้ไปในทิศทางเดียวกันค่ะ หลังจากที่เข้ากันดีแล้ว ให้นำผลมะนาวมาใส่ในภาชนะค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วให้ใส่สี และหัวน้ำหอมได้ตามชอบเลยค่ะ เมื่อคนเข้ากันดีแล้ว ให้ใส่ผงข้าวโพดลงไปในภาชนะค่ะ นั้นคนให้เข้ากัน เมื่อคนเข้ากันดีแล้วนะคะ ให้ทิ้งไว้1คืนเพื่อให้ฟองยุบตัวลงค่ะ หลังจากที่ฟองยุบตัวแล้ว ให้เรานำไปเทใส่บรรจุภัณฑ์ที่เราต้องการ แล้วนำมาใช้งานได้เลยค่ะ
มะกรูดมีสรรพคุณช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์นำมาใช้แทนน้ำมะนาว ดับกลิ่นคาวในอาหาร และน้ำมันหอมระเหยจากมะกรูด ช่วยผ่อนคลายความเครียดได้ใช้สบู่เหลวล้างมือสูตรมะกรูด เพื่อสุขอนามัยต่อคนในครอบครัวค่ะ ท่านใดสนใจผลิตภัณฑ์ของพวกเราสามารถสั่งซื้อได้ที่ Facebook Fanpage โรงเรียนวัดหนองคนทีพลานุกูล อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จากการที่หนูได้ทำโครงงานในครั้งนี้ หนูมีความรู้สึกว่าเราสามารถนำสิ่งของในบ้านหรือชุมชนของเรานำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ และสามารถต่อยอดเป็นอาชีพเสริมได้ค่ะ
โรงเรียนใดจัดทำคลิปวิดีโอสาระน่ารู้ การเรียนรู้รูปแบบ Active Learning สามารถส่งมาให้เราทางช่องทางไลน์คลังสื่อนวัตกรรม หรือติดต่อสอบถามได้ทางเพจ Facebook สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต1ตามรายละเอียดที่ขึ้นไว้ให้นี้ได้เลยครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการเลาะรั้วโรงเรียน ทุกวันจันทร์และวันศุกร์ในเวลา 12 นาฬิกาผ่านทาง YouTube ช่อง SARABURI1channel และทางเพจ Facebook สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต1อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อติดตามทุกข่าวสารของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต1เรายินดีรับฟังคำติชมของทุกท่าน เพื่อการพัฒนามุ่งสู่การเป็นองค์กรตื่นรู้ มีสมรรถนะสูง และเป็นองค์กรแห่งความสุขครับ สวัสดีครับ